เอาทั้งแม่เอาทั้งไข่ ปึ๊บบูนี่ไข่เต็ม เอาเป็ดไปลาบดีกว่ามั้งไม่ต้องหาปลาแล้วนี่ ปลามีจ่าฝูงสองตัวขาวๆ คุมงาน สองสามตัวนี่
โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อุ้
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอย่าสูบอย่าสูบอย่าสูบอย่าใส่ว่างั้นนะ
ย
เอาใส่หมูแดงดิ
บ่อย่าสูบอย่าสูบ อย่าสูบอย่าใส่ว่างั้นนะ
เอา ไปมาเนี่ย นี่สองเลยทีนี้โอ้วันนี้ครับทุกคน สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นิยมชมทุ่ง เป็นวันหยุด เราก็จะมาดูทีมงานช่างหรือไม้ที่โรงเรียน หาปลาไว้อย่างนั้นเขาอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวตามไปดูเลยทุกคนครับนี่ อุ้ยไหนอะ นี่ถ้าอุ้ย โอ้แมวคือตาย แมวคือบกขุดฝังไปได้บ่ละนี่ บึ้มลงนี่ซะ เสี่ยงตาย หักบ่ จุด โอ้มันเป็นคนหาป่าตัวเป็ดตัวนี้ แม่ ปุ่นทีมงานอยู่ปุ่น นู่นทีมงานอยู่ฝั่งกันนู้น นายช่างทหาร นี่บรรยากาศโอ้โหเอาเป็ดไปลาบดีกว่ามั้งไม่ต้องหาปลาแล้วนี่ ปลามีจ่าฝูงสองตัวขาวๆ คุมงาน สองสามตัวนี่ ตัวคุมเกม นี่คุมเกมมีสามตัวสีขาว ไปแล้วไปแล้วดักเอาเลยเด้ออะไรไปแล้วทางนี้ เอาจากตัวเอาจากตัว ไปครับทวนครับนี่ เป็ดไล่ทุ่งครับตอนนี้ลงคลองพระอุดมเราที่เคยมาหาปลาครับ คลองบางแก อำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีโอ้โห ไปไป บรรยากาศ ได้เลยครับทุกคนครับนี่ ไม่รู้จะได้ปลาหรือได้เป็ด นี่ อะไรอีกโอ้ยป่าขึ้น ปลากายวะนี่บุ่มเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ จุดนี้ครับที่ทุกคนที่เราเคยได้ปลากายตัวใหญ่3 โลกว่า ไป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  เราโผล่มาฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ดูทีมงานช่างหาปลา นี่
โอ้เป็ด หน้าไปข้างหน้านะตรงเข้าไปนะตรงเข้าไปมันจะเป็นไม้อยู่
เอา เป็ดไปลาบเอาเป็ดไปลาบ แมวตายกัน2 ตัวคือพวกขุดฝังในหัวหน้าเน่าเดี่ยมอยู่
ไม่ไรวะ
โอ้ เป็นเขยคนเฮ็ดได้ซ้ำนี่บ่ เอานี่ครับ วันนี้ทีมงานช่างเรามาหาปลาครับพักผ่อนวันอาทิตย์ นี่ ไม่ยังเนี่ยนะ
ฮะ
นี่อ่ะ
ปลาลูกพวก
ปลากาย
ใส่หมองคนว่าน่ะนะถามมันเบิ่งหมองไหน
นี่โชว์ฝีมือ
ใส่เลย ใส่รถ
ใส่เลยเรากดค้ำเอา
งมเลยใส่เลยยกมืองมตัว
นั่นแหละ
ใส่มันเอางามเลย เอางามเลย
เอา <laughs>
น้ำมันคุณไง
หนึ่ง นั่นน่ะ โอ้ไปบ้าเนี่ย เอ้า อันนี้ไหม
สุวรรณหงษ์นะ
อ้าว นี่ พาย
โอ้ลงใหม่เลยเว้ยเอามาเม
ขวานลง
ลงใหม่
หาโมงลงมา
เพชรมาดู
เอาอย่าง
เร็วๆมันจะได้มุดโดนๆเนี่ย
เดี๋ยวยัง
นั่นน่ะมันสไตล์
<laughs>
เมาเราจมน้ำตาย เอาโยนไห้ผัดว่าเอาอีก
ลงแม่งด้วยแหลมไปปะ
ไปขวานไป
มีนั้นไหม
ไม่มี
ยังยืดอ่ะ
ไม่มียืดนี่มันยาวเลยยาวทีเดียวเลย
อะไรเอากับมือ
โอ้ยตายแล้ว
จับมือกันเฉย
โอ้ย
เงี้ยนบ่
ได้แล้วบ่
มุดลงไปห่วงกัน
อ้าวได้ตัวเลยตัวครับ
จับแล้วเออตู้บอกเอามือเอา
ตื่นกันดีวะเนี่ย คุณนึงจับปลาคุณนึงจับทันที
ไหน
มึงอีกเบื้องอย่างว่า
ไอ้บิวตกใจเอา
การ
ได้ยัง
ดึงขึ้นนี่เราไปดิบดอะไร ดึงเราบ่ เฮ้ย
นี่มันออกจาก
ได้แล้ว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 หนึ่งตัว
โอ้ ปลายุ่งนอกแล้วหาผัวมันนี่
แล้วดีๆเปา
นี่
บ่เอาถุงเอายังมาใส่ล่ะ
บ่ถุงลงไปน้ำเลยเนาะใส่ญี่ปุ่นเลย
ดีเด้อ
เอาใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อตุ้มเสื้อหัน เก็บโทรศัพท์
ได้แล้วหนึ่งตัว
บอกมีปัญหากระสอบมาใส่ให้ จังหน่อยเด้อล่ะ
เอาถุงปุ๋ยมาน้ำครับใส่ป่ามอง
มีแย่งบ่ครับท่องเที่ยวอ่ะ
ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้วไหม
ไปนี่ครับผลงานพลทหาร
หนึ่งตัว
ยังล่ะ
พลทหารวีรศักดิ์ไม่ใช่ของสราวุธ
พลทหารวิรศักดิ์ สราวุธนี่ครับ เรียบร้อยไปต่อ
เดินทางมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
หามังมี่ไปกิน นี่
ผลงานครับผลงาน
ครับกิจกรรมวันหยุดของพลทหารเรานี่เอาทุกอย่างครับทุกคนครับ
เอาฮอตซ็อกเกอร์ยังวะ
นี่ลาบแซ่บ <laughs> ดำแล้วครับดำหายแล้ว <laughs> เห็นตัวบ่
มันถูกครึ่งเบาเว้ย มันถูกครึ่งเบาเว้ยลงครึ่งเบาพอดี
เบิ่งนี่ด้วย มีใหม่อยู่ ลากกิ่งย้อนขึ้นย้อนขึ้นมันจอบป้อนมันนี่
เบา ยังไงได้เบาเบิ่งว่ะ
จกมึงดูจกมึงดู
เบามันเบาเอียง มันนี่ ของผม
มันจะเป็นเองนอนมัน
ปิดเลย โอ้ตัว โอ้ย ยังวะถือว่าติ่มเนาะโอ้ถือว่าติ่ม
เทียนแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกง
อันนั้นเบ็ดพระเจ้า
กองเชียร์แล้วก็นั่งรอขอบเวทีนี่ครับนี่
เบ็ดพระเจ้าเด้อเปล่าเอ้ย โอ้ขี้ข่ายเลย
มองหันไปนั่นแหเอ้ย
หวานซ้ายผมบอก
เบ็ดเด้อ
โอ้ยเออเอาตรงนั้นแหละ ไอ้เบ็ดเขาเยอะเบ็ดเขาตีมาตรงนี้
ปลาเขาว่าปลาไม่กินเบ็ดกูแล้ว
หานไม่ว่ากูไปถืออย่างไร
ตกแล้ว
ฮะ
ยางพักตกแล้ว แล้วมูจะยางพักตก
มาดูฝั่งนี้มั่งครับทุกคนครับนี่ มีอยู่สองทีมทีมละสองคน กองเชียร์เต็มฝั่ง มีไหม
มีเจ็บ
<laughs>
ชักเกอร์
โอ้ ทีมสองก็ตามมาสมทบ นี่ เพราะเขาปล่อยน้ำมาน้ำมันขุ่น ปลาเลยไม่ได้นอนอยู่ในแอ่งเจอแต่แอ่งปลา แต่ตัวปลาไม่อยู่
อ่ะ
ใครยังอ่ะ
ไข่ช็อกเกอร์
บายโยนมาดู โยนขึ้นมานี่
ไอ้มึงได้มีใหม่แน่นี่
บ่มีไม้แถวนั้นนะ บ่มี วันแอบข้างๆอ่ะวันนี้มันตีเสียงอยู่ข้างๆวางเลย
เอาเลย โยน
ฮะ
โยนมา
เอารับ
เอารับหน่อย
ไข่ปลาช็อกเกอร์
ปึ๊บ
โอ้ย
เอาไปย่าง
เอา
มก
ไปโปะกับข้าวเหนียวกิน
เนี่ยไข่ช็อกเกอร์
เคยย่างกินแล้วก็ซอสราดโอ้โหมัน <laughs> จน
เอ้า แม่นอีดีบ่
เคยกิน
บ่
โอ้ ส่วนอีกแล้วก่อน
ปลูกตั้งแต่ผิดกฎหมายแล้วมั้ง ขายจนสร้างบ้านหลัง
มีไหมโอ้
แน่นอนดีวะ
<laughs> เอาโยน ระวังเงี้ยงต่ำนะโยนมา
โอ้ยเหนือมันนี่สุดยอดเด้อ
เอา มันอยู่ในรูไง <laughs> นี่ เอาโยนมาอีก
ไม่ได้ไปใส่แล้วก็
ออก
<laughs>
มา
กินเลย
โยนเลย
เอาดิบ่
เอารถ
ก้อยปลาซัคเกอร์เหรอแรง
โอ้ยที่หากินง่ายอยู่วะ
แต่ปลามือเปล่าเนาะได้ฮอดไข่พุ่นเนาะ
โอ้ยไม่อยากเอิดเลยมาจกเอาไหม เบิ่งแขนไหม
เอาโยน
เออให้มันลอยไปหน่อยเลยอันนั้นไปมันยังมีไอ้ตอไม้อยู่ นั่นแหละวันตรงหน้า
ความต่อเลย
เอาเด้อเอา
เอา
ครับ โอ้
ทั้งแม่เอาทั้งไข่เอา
ใครอยู่ตรงนั้นนะหิ้วถังมาด้วย
เอา
สองตัวแล้วเนี่ย
เอาไข่นมรับไข่
โอ้ ต่อ
ปึ๊บบูนี่ไข่เต็ม <laughs> นกเซลพร้อม
มันทำปลาสักคืน
พอแล้วช็อกเกอร์พอแล้ว
มันทางไหม
คลิปนี้ก็คงจะ
ลูกปลา
ใกล้จบแล้วครับทุกคนปลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ น้ำมันไหล ปลาซักเกอร์นะเยอะ ฝนก็จะมา ทีมงานพลทหารก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
ไปนะมังมีบอก นิยม มีไปขอหรอบ่
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจอตัวแล้วยังไง ไม่เสียงยังล่ะปุ่มโอ้ ขึ้นสนานคลอง ไม่เจอเลย โอ้ ดำอีกแล้ว โอ้มีแต่ไม้ ที่อยู่หรือป่าไม้หายไป อ๋อดำต่อไป
อย่างนี้มันใจเย็น
ปุ่ม
ปลาตีหรือปลาช็อกเกอร์วะ
นี่เลย
เอามาก่อน
เอาเว้ย
อยู่มาเรามองว่าผมยังง่ายหลัง เพราะว่า
ไม่มันไหล
เดี๋ยวปลาใหญ่ก่อนนี่มาขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่
ไม่ได้
อ๋อ ไม่รู้ว่าตัวอะไรต้องขึ้นมาก่อน คนหนึ่งก็บอกว่าปลานิลคนหนึ่งบอกว่าซักเกอร์ ไม่แน่ใจ สรุป ไม้จะค่อนข้างเยอะ
เอาขึ้นครับ
เอาขึ้นเอาขึ้น เปียวปุ่นดีกว่า จบเกม ไปบาทในบ่อดีกว่าง่ายๆทีมงาน
เอาเรือมา
พลทหารทยอยขึ้นจากคลองแล้วครับทุกคนครับ ปลาก็ได้นิดหน่อย ก็เลยจำเป็นต้อง มาเอาในบ่อเหมือนเดิมครับทุกคนครับนี่ เพื่อได้จะมีอาหาร ตอนเย็นเย็นนี้ ปลาเล็กก็ได้เอาไปงมบ่ ยังไข่ปลาบ่
ไข่ปลาคิว
<laughs> ทีมงานทยอยขึ้นจากคลองเลยเอาเลยเอา หนึ่งสอง นั่นละ เอาอีกปากหนึ่งซ้ำเลยแถบนู้นเลย
โอ้ย
แม่ นอกกองนี่เขา แต่ว่าเข้าไปข้างในปุ๊บเดี๋ยวนี้เรื่องโลด
เขาว่าอยู่นอกของเกี่ยว
นอกกองก็จบนอกกองเนาะ
นอกกองจบนอกกอง
เดี๋ยวเรื่องส่วนตัวมาร่วมกันดิ
อยู่ขนาด
เบียร์แห่งพวกบาอำนาจนี่
ห่านเนี่ยมาที่
อืม เปลี่ยนที่แล้วครับพลทหารย้ายที่ในคลองเราไม่ได้ ตรงนี้มาเอาในบ่อได้แน่ๆถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงยังล่ะยังล่ะ
เจอพวกง่าย
เฮ้ยจบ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 
จิกฮิต โอ้ค่อยค่อยใจเย็นใจเย็น อย่าหุ่นอย่าหุ่น
<laughs> แต่เจ้าของไม่ได้เห็นแอบขึ้นแว่นปลานิ่นเสียงเอากระบาล เอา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 
ส่งซิกแล้ว
เอาอุ้มขึ้นแล้วอุ้มขึ้นแล้ว ปุ้มเป็นยังล่ะ
ว่าอย่างวะ
ปนิน
หมูเมียน บ่พอ
พอเก็บไปเลย
เสียมาบุเลย
<laughs> ขอ ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงเลย ใส่ถุงปุ๋ยนี่ ใส่ถุงปุ๋ยเลย
คืนเดียวพอแล้วเนี่ย โอ้มาแต่ดน เราคุไม่ใช่ไหม บ่ได้สแต็กมาทางนะฮะกูเบิกครึ่งนึงนะ
คนเดียวก็พอกันวะถามตัวเหรอ
วิ่ง ใช้เขาเอว โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อุ้
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอย่าสูบอย่าสูบอย่าสูบอย่าใส่ว่างั้นนะ
ย
เอาแต่หมูแดงดิ
บ่อย่าสูบอย่าสูบ
<laughs> เอ้ย
อย่าสูบอย่าใส่ว่างั้นนะ ฮะกดอย่าสูบอย่าใส่
เอ้า ผมมียาสูบแล้ว
จักแล้ว
เอาใส่เลยแข็งปกเลย
อยู่นี่ เอา อยู่ อุ้ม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 
ยกขึ้นยกขึ้นตุ้มขึ้นตุ้มขึ้น
อุ้มอุ้ม
ตุ้ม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 
เออตุ่มเลยที่ตีน
อุ้มเลยฮะนะเฮ้ย
เอา
เอา
ไปนี่
มาแบบนี้
นี่สองเลยทีนี่โอ้
เดี๋ยวปีนจะขึ้นแล้วผมอ่ะ
เอาประมาณจิกโตค่อยนี่
พ่อทำ
เอาไปโซ่ไอ้โทดูไอ้โทนดู
ว่าปลาข้อไปสั่งเลย
บ่แยกใส่รถไว้ค่อยไปสั่ง
บอดี้
ทางนี้ก็โชว์ผลงานเหมือนกัน โอ้นี่ต้องใส่นี่แหม เอามาอยู่นี่
มาเบิ่งดูบักขี้คุยอ่ะ
เกลือปลาขาวหน่อยไปหมก
ทอดแก้มเรา
นี่ ถ้านุ่นเดี๋ยวจะปิง
วันหยุดมันทำอยู่
ไหวมีปิงมีปิง
<laughs> ปิงเลย นี่ครับ เกือบโลแล้วมั้งตัวนี้นี่7-8 ขีด แต่เล็กแต่น้อยก็ได้นี่ โอ้ เอาประมาณจากโล ปุ่มปุ่มปุ่ม เอาได้ทั้งมะม่วงได้ทั้งปลา เนี่ย ปิดเกมตัวสุดท้ายครับทุกคนครับ ตาย ไปสั่ง
สั่งนะ ทำไมเราสั่ง
ขึ้นมาเลย
ยกมาเลยยกมาเลย มันขึ้นมาเลย
ไปปิดเกมทีนี้ ไปเอาไปสร้างบัดนี้ ปลาไปช่าง ไปล้างตัวเพิ่งก็ได้เด้อพุ่นน้ำสะอาดอยู่ฝั่งนั้น ยังครับทุกคนยังปิดเกมไม่ได้ ยังมาอยู่เลยอู้ตัวใหญ่อุ้มบุ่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 มโอ้ยขาว เผือกมั้งตัวนี้ โยนซะมันน็อกเลย แม่ม ขาวเผือก เก็ดบ่เหลือเลย <laughs>
หลายคน
พอแล้ว พอแล้ว ซักเกอร์อีก นี่ปิดเกมแล้วก็ลงอาบน้ำฝั่งกันนี้ครับนี่ เดี๋ยวก็จะ เดินทางกลับ ขุนรถป่าลอยเต็มเลยแม่หมดนะ
เขาเรียกปลานิ่งไว้
ตอนที่เราปลาเต็มทิ่มเต็มเลยนะ แดงเต็มเลย ทับทิมเป็นที่สายตาของนกมองเห็น ไปทุกคนคลิปนี้คงประมาณนี้ครับ เสร็จภารกิจพลทหารขึ้นรถกลับ ปลาก็ได้อยู่4 โล ที่หาเองก็ได้เต็มถัง
บ้านลูกพี่ก่อนบ้านไหนก่อน
เอาไปโรงเรียนแล้วนะ
เรื่องกันบ่
ไปเดินทางกลับ โรงเรียน
ไปแก้วไป